ท้องเป็นยัง
ปาดโตพี่น้องน้องๆเพิ่นก็แต่งโตวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ยังเข้าแต่งโตวอยู่ในห้องนอนอยู่
คือบ่นุ่งมังนึงนี่
เมื่อกี้คือว่าสั่นๆคือบ่ได้ใส่ส่งเลยคือว่าเมื่อกี้นี้เห็น
เออนั่น
เปลี่ยน
ใส่
มาวันนี้มาวันนี้ใส่ส่งเลยเนาะ
ใส่นอนมองนึงนี่
แม่น
โอ
อ๋อ้ เฮามาเมื่อกี้นี้คือว่าบ่ใส่ส่งเลยเนาะเป็นไง
คิดว่าเพิ่นนุ่งแต่เสื้อพี่น้องเอ้ย
หรือว่าอ้ายลายตาบ่คือว่าน้องบ่ได้ใส่ใส่ส่งเลยเมื่อกี้นี้อ๋อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวผู้ไทยก็เดินทางมาหาน้องอ้อยน้องจอยเพิ่นพี่น้องเว้ยเนาะมากับทีมงานคือเก่าละบ่าวไก่คนทำมาหากินพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวผู้ไทยมาฮอดอยู่ที่บ้านของน้องสาวอ้อยสาวจอยแล้วพี่น้องเว้ยเนาะตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็อยู่ที่เฮือนของเพิ่นแล้วพี่น้อง
ทางนี้
เนาะเดี๋ยวบ่าวผู้ไทยสิอ่าขึ้นอยู่เทิงเฮือนของน้องพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเสียงดังปอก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 อยู่พี่น้องอยู่เทิงเฮือนเพิ่นเนาะก็จะได้กลับไปติดตามชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะนี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็กำลังขึ้นเนาะพี่น้องเห็นน้องปอกปอกปอกแป๊กอยู่พี่น้องเอ้ย
แหวกตัว
โอ้ฟ้าเฮ็ดหยังน้องอ้อยสบายดีเนาะ
สบายดี
ว่าคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้คือเซ็กซี่แท้อ๋อ
Yang telah.
โอ้ยเด้อ
ว้าบ่ได้อยู่ได้นั่นนะ
ปลาทู ปลาเฮ็ดหยังนะฮะ
ปลา
เฮ็ดลาบปลาปลา
เห็นแต่เด้อเห็นแต่เด้อ
เห็ดปวก
แม่เพิ่นกำลังแกงเห็ดแกงหยังล่ะคือสิมันเห็ดปวกเนาะได้หลายเลยเนาะ
น้อยเดียว
โอ้
หมดเปื่อย
แม่เพิ่นแกงเห็ดเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกหรือว่าเห็ดตาบนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่นน้องสาวสาวจอยเพิ่นสิแม่นเฮ็ดลาบเนาะลาบปลา
เดียว
เห็ดปลาเซ็กซี่เลย
พร้อมกันนะพี่น้องเอ้ยของชาวสวนนี่สิไปใช้อันนี้นะ
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปใช้สบายดีนะ
สบายดีเจ๊มันดัง
ฮะเออมันจะเป็นหยังมันอยู่นี่ในแสง
เอ่อสบายดีเนาะ
เอออากาศร้อนบ่มื้อนี้นะ
สบายดีแม่น
แต่งตัวงามเลยเว้ย
ก็บ่เห็นน้องอ้อย
ทางพุ่นเปลี่ยนเครื่อง
ไปเปลี่ยนเครื่อง
ปลาสองสาวแต่งตัวเซ็กซี่เหมือนเดิมพี่น้อง
เซ็กซี่
เพิ่นว่าไปเปลี่ยนส่งได้บ่แต่พยาน เอฟ ซี หัวใจวายว่ะเริ่มเปลี่ยนเป็นส่งค่าหญ้าว่ะ
Ngồi đây cho ba luôn cho.
เออส่งขาดน้อยหนึงมื้อนี้เนาะเงินเงินบ่พอน้อยหนึงก็ได้นุ่งส่งขาดน้อยหนึง
พอ
ประมาณสิบพันนะยังบ่พอ
อย่าเอาบื้อฮอเดี๋ยวดู
นะถ้าน้องแต่งโต๊ะก่อนแล้วจังสิไปนั่งคุยกับน้องอยู่นอกพี่น้องเอ้ย
ท้องเป็นยัง
ปาดโตพี่น้อง น้องๆเพิ่นก็แต่งโตเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ยังเข้าแต่งโตอยู่ในห้องนอนอยู่
คือบ่นุ่งมานึงนี่
เมื่อกี้คือว่าสั่นๆคือว่าบ่ได้ใส่ส่งเลยคือว่าเมื่อกี้นี้เห็น
เออนั่น
เปลี่ยน
ใส่
มาวันนี้มาวันนี้ใส่ส่งแล้วเนาะ
ใส่นอนมองนึงนี่
แมน
โอ
อ๋อ้ เอามาเมื่อกี้นี้คือว่าบ่ใส่ส่งแล้วเนาะเป็นไง
คิดว่าเพิ่นนุ่งแต่เสื้อพี่น้องเอ้ย
หรือว่าอ้ายลายตาบ่คือว่าน้องบ่ได้ใส่ใส่ส่งเลยเมื่อกี้นี้
บอ
ใส่อยู่บ่
ใส่
อ๋อ
สูง
ขนาดนอส่งขาดพี่น้องเอ้ย
มีแต่แนวขาด
บ่พอดี
เงินบ่พอ
ๆเงินบ่พอ เงินบ่พอก็เลยได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
ชุบน้องซื้อให้สั่งเอาบ่
ไปสู่อยู่ในเมือง
เออมีกันเนาะ
มี แต่
มา
เครื่องเวียด
มาชุดใดก็ยังงามคือเก่าเนาะบอกไง
แม่นแม่นแม่น
บ่งามเนาะ
ตัวบ่ ตัวบ่
ตัว
ยังยังมีอยู่ที่ เอฟ ซี เพิ่นโทรหา
มี
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
อ๋อ
บ่มี
เพื่อ
น้องอ้อยบ่มีบ่
แม่นบ่น้องอ้อย
มีแต่น้องจอย
มีนะ
<laughs>
มีบ่หลายบ่มีมีบ่หลาย
แมน บ่มี
อ๋อ
มีอยู่คนสองคนนะนะมันก็เลยว่าแบบบ่มีมันบ่หลายเด้
มีอยู่มีมีบ่หลายเนาะ
น้องจ้อยนี่ประมาณสิบคนบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอด
ประมาณสองสามคน
อื ม
โดย
เอา
คือมื้อนั้นเห็นเขาเมืองบ่
เมื่อย
เขาไปยังอยู่เมือง มื้อไทย
เมื่อย
เมื่อวานนี่บ่
มื้อสองสามมื้อหลังบ่
แม่นประมาณ
ไปเฮ็ดหยังไปเล่น
ไปเล่นซื่อ
ไปเอาผัว
บ่แม่น
จะเอาเงิน อืม
เออพี่น้องเอ้ยมันไปเล่น
เพิ่นไปลิ้นไปเอาเงิน
ซื้อไอ้ช่างมาเนี่ย
ซื้อน้ำมันสีตัด ซื้อน้ำมันกับปลานิล
ชื่อส่ง
เออ
สีซี
เอา
ตัดหญ้า
ชื่อน้ำมัน
ไข่บัตร
ตัดตัดหญ้าบ่น้อง
แม่น
อ๋อเป็น
ยาลายบ่
มันหก
หกแห้งอะไรเนี่ย
หก เออหกลายบ่
บ่
ตาย
คือบ่โทรบอกให้ช่วยมาช่วยนะ
อายเขาเวียก
บ่ได้ค่าแล้ว
อืม
เคยเสียหญ้ามาแล้วนะ
เออ
เดือดำหน้ามาแล้วเคยดำอยู่เนาะ
เออ หน้าก็จะนำแต่นำหน้านู่น
มื้อหน้าอีก
ว่าคันว่างก็มาคันบ่ว่างก็บ่ปติ
อืม
โอเค
ว่าได้เนาะ
เพราะว่า
คันคาเวียกก็มาบ่ได้
ไปซื้อจักรตัดหญ้าหรือซื้อน้ำมัน
ไปซื้อน้ำมัน
ซื้อน้ำมันแล้วก็ซื้ออาหารการกินมาแต่เมืองมากินน้ำ
โดย
เป็นได้อาหารในเมืองแซ่บบ่หรือว่าจังได
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บมันหลายอย่างเนาะ
โดย
ที่แต่บ่มีเงินซื้อเนาะ
แม่น
อืมเป็นจังได เพราะว่า
มานั่งกินหมากลำไย หมากกล้วยพี่น้อง
มดเป็นมดพี่น้องเอ้ย มากล้วยที่แต่หน่วยหน่อยโพดน้องอ้อยน้องจอยว่า
กินบ่อิ่มเนาะ
คันใหญ่นะใครแน่
หมากกล้วยหมากกล้วยก็น้อยๆนี่พี่น้องเพิ่นว่าน้อยน้อยโพดน้องน้องเพิ่นว่า
มากล้วยหอมเลยนี่เด้
แม่น
เอาซ้ำนี่พอดีอยู่กิน
หอมแต่น้อยพูด
มันหน่อยโพด
อืมน้อยโพด
เออ จับบ่เต็มไม้เต็มมือ
สำคัญพอดีเนาะ
<laughs> ก็เพราะว่าเพื่อสิได้มาหาน้องเนาะบ่ได้เนาะหลายบอนไปดิ
แม่น เพราะว่า
จุดหมายก็จนเมื่อยจักสิทำใด
มันไปตลอดก็บ่มีเวลาไปนั่นนะ
อืมแกก็จะเก็บเวียกเฮือนแน่
จนบ่ได้เฮ็ดเวียกหัวสวนมื้อหน้าสิพาไปตัดทางหญ้าใช่เด้อวันหน้าเด้อ
โดย
ไปบ่ล่ะ
ไป
หญ้าอ้ายหกไปเลยเด้อ
สวนน่ะป้า
บ่ก็ได้ไอ
หก
สวนเรากว้างนะ
หกอหลี
อยู่ไส
กว้างแต่หก
บอนโค้งกายไปร่องอันใดแม่นเราเบิดแหละแถวนั้นน่ะลิ้นเท่าหลาย
หลาย
อ๋อ
หาแต่คนมาเบิ่งมาแย่งน้ำอยู่นี่ยังวะ
มันหก
ให้สุดจอยไป
เอาสองเช้า
ไปเชียว
เออนั่นได้ว่าให้น้องว่าน้องจอยไปเชียร์ซอย
ไปนอน
ไปนอนเที่ยงกับบักใหญ่กว้างๆอยู่หั่นน่ะ
สิไปนอนบ่
อืม
ถ้าไปนอนแล้วสิสิต้มไก่สู่กิน
ไก่อะ
คันไปเชียร์หญ้าเดี๋ยวบ่ต้มวะ
อืม ห่วยบ่แล้วบ่
บ่
ต้องเสียก่อนแล้วถึงต้ม
ไก่แล้วหลายแต่เป็ดไก่แล้วเลย
ถึงต้มไก่
แม่นหลาย
ปูป้าก็มีในสวนนั่นน่ะ
บ่
คันชุบน้องอยากชุบน้องเฮ็ดตีไปโลด
โดย
ที่ไป
ได้กินนี่ดี
ปลาน้อยปลายังบ่ทันใหญ่
เพราะว่า
ปลาซ้ำนี่
บ่อยากกินปลาอยากกินอ่าไก่
สำนี้บ่
อยากกินไก่อีก
เอออยากกินต้มไก่ เอาไก่ใหญ่บ่
ปะ น้อยหรือใหญ่ก็ได้
อืม
กินเบิด
กินเบิดเนาะ
น้อยนะบ่เอา
น้อยบ่เอาเอาแต่ตัวใหญ่
น้อยส่ำนี้นะบ่เอา
เอาตัวใหญ่แล้วเนาะ อืมพี่น้อง
ปะ
เอาตัวสำแขน
ปันกินนี่บ่
มื้อนี้ก็มาทักทายมาลมมาคุยน้องลิ้นเนาะ
แม่นเพราะ
ดนแหละคิดฮอดได้บ่มาโอ้ย
ตั้งแต่มื้อนั้นบ่เนาะมาไทยเนาะ
แต่มื้อนั้นเมื่อแต่มื้อเต้นนำกันบ่ เต้นระบง
มื้อตัวน้องถ่าย TikTok นั่นเด้
แม่นๆน้องเต้นป้าถ่ายลง TikTok พี่น้องเอ้ยป้าคักอีหลี
ได้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันบ่ได้บ่
ได้
โอ้โดน
เหมือนกลัวหรือบ่ทีนึง
กว่ามึง
กลัวเนาะ
วันที่หยังถึงอายไป
จักวันที่หยังสบายก็บ่จือ
ลืมลืมแล้ว กลัวอาทิตย์หนึง เนาะ
จือแต่แนวจือแหละมื้อนั้น
เนี่ยบ่เจอก็ลืมหมด
บ่จืดเลย
บ่เจอเลยน้องอ้อยปาน้องลืมแล้วว่าน้องเต้นถ่ายลง TikTok มันคือว่าลิ้น
เต้นดิแนวอยู่บ่
เออ ลิ้นแอวจะว่าเนาะ
มื้อนี้ก็
สาวจ้อยพา
ชุมน้องพักผ่อนมื้อนี้เนาะ
แม่น
จักมื้ออะไรสันเสียหยานะ
อืม
หลายมื้อแล้ว ตั้งแต่ ฝนเซาตก
อื
อ๋อ
ม
แสดงว่าหัวสวนหลายเนาะสิน้องเฮ็ดจักบอนสวนมันน้อง
สองสามบ่อน
สามบอนเอ่อคือบ่เอาผู้บ่าวมาอยู่นำบ่
บ่มี บ่มีไผมัก
บ่มีไผมา
เอาผู้บ่าวมาอยู่มาเสียหญ้าช่วยบ่ได้
บ่มี
บ่แม่นชุมน้องเลือกหลายบ่
บ่มี
บ่ได้เลือก
บ่ได้เลือกแต่บ่มีคน
บ่มีไผ บ่มีใครอยากมักจน
อืม
ว่าว่า เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่ได้ว่าบ่มีผู้ผู้ใดมัก เอฟ ซี เพิ่นมักได้หลายคนอยู่ได้เนาะน้องน้อยน้องจอยเนาะ
เออ
เพิ่นโทรมาเล่นส่วนไหนเพิ่นโทรมาแบบใด เอฟ ซี เพิ่นโทรนะ
โตเว้าเรื่องมักเรื่องเรื่องมักเรื่องฮักอยู่บ่
โทรล่มแบบอันนี้ได้บ่
เขาเว้าอยู่
เพิ่นเว้าหรือว่าว่าเรื่องสิมาอยู่มาขอนำ
บ่
บ่เว้าเลย
บ่ได้เว้าอืม
แสดงเพิ่นล่มไปซื่อๆเนาะ
เพิ่นล่มเวลา
คันว่า
บางคนก็ถาม
คันบ่าวผู้ไทยนี่คันบ่าวผู้ไทยล่มนี่ล่มเอาเลยนะบ่ต้องล่มเล่นนะ
อืมบ่โดนบัดนี้บ่ยางก็สองเดือนเนาะบ่าวไทยเนาะ
ล่มล่มแท้ล่มบ่ต้องเฮ็ดเล่น คันลง ลงทุนแล้วฟาดเลยนะ มันจะว่าล่มซื่อๆเลยเพราะว่า เอฟ ซี มันล่มซื่อๆโอ้เบิด
บ่คือว่าแหละเพิ่นอยู่ไกลว่าบ่ไทยเอ้ย
แม่นละ
เพิ่นก็เพื่อสิได้มาหาเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่ว่าเออบัดมื้อนั้นมื้อนี้ว่าโดนไปสิมาหาเพิ่นบ่ได้ว่าบ่
แม่น
เขาว่าอยู่
ว่าว่าคิดฮอด
มาอยู่
อืม
เด้อคิดฮอดน้อง
คิดฮอดว่าสิมาหา
อืม ชุมน้องว่าแน่ๆให้เขามาหาอยู่บ่มาดินมาหยัง
ให้แต่ว่า
ให้แต่ว่า
ต้องไปนำทีมงาน
อืม
อื มเพิ่นสิเอาไปใช้
เพิ่นสิพาไปเลาะบ่
อือหือ
แบบเพิ่นมาสิมาดินซื่อๆเนาะต้องได้มากับทีมงานเนาะ
อืม
โดย
มานำซุมอ้ายบ่หรือว่า
อืม
แม่น
สุบอายหั้นแหละ
ทีมงานอื่นนั่นแหละพามา
สุบอายหั้นแหละ
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
สุดพระเอกเลย
น้อง
คันว่า เอฟ ซี เพิ่นมาสิพาไปเลาะอยู่ไสน้องมาเลาะเบิ่งหอย
พาไปใช้แหน่เอา
เก็บหอยบ่
เก็บบ่ได้
สิพาเลาะไปไส
บ่มีหอยบ่แถวนี้
หาเลาะเก็บหยังซะ
ห้ากิโล
สิพาไปไปลิ้น
ลิ้นทางใด
ประเด็น
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้
เต้าไว้บ่
ทางทางหน้านี่บ่ก็ได้บ่
ใช่จี
เออ
เท่านั้นก็ได้
สิพาหยังไปตักน้ำ
ไปตักน้ำ
ไปดิน
ไปหาหน่อไม้เนาะ
ไปหาหน่อไม้
อืม
ย่านแต่เพิ่นบ่ไปนำเนาะ
ด้วย
ไปดินพูดตะหยอกตะยงก็ไปบ่
ไป
ผู้บ่าวผู้สาวคือว่าหลายเลยแต่ละเทื่อเขาว่าอยู่พูดตะยงหลายบ่
อืม
แม่นเพราะว่าเขาเฮ็ดแบบเพื่อน
อืมเฮ็ดแบบเฮือนเช่า
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดห่างๆนั่นบ่เฮ็ดห่างอยู่เทิงหั่น
แม่ อยู่เทิง
เขาขายเครื่องบ่อยู่หั่น
อยู่เทิงต้นไม้บ่เขาบ่ได้ขาย
อืมแสดงว่าเป็นบ่อนท่องเที่ยวอันหนึ่งอย่างนี้เนาะมาประเทศเนาะ
อืม แม่นๆๆ
หลายผู้หลายคน
อยู่งามมะลิ
ถ้ามาเขตนี้ต้องได้ไปแม่นบ่
แม่น
ว่าอ้ายก็ยังบ่ได้เห็นได
น้องก็บ่เคยไปใช่
แม่นบ่
ไปตลอดบ่จัก
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
ยังบ่ได้ไป
อืม
ไปแต่ดน
จักสิเฮ็ดแนวใดจะพาไปอยู่สมัยบ่มีรถใหญ่
มีรถใหญ่ ให้เอฟ
รถจักรน้องก็ขี่ได้
ซี ให้ เอฟ ซี แล้วขี่พาไปเนาะ
เออบ่คันเพิ่นมาเพิ่นมีรถใหญ่ก็สี่ห้าคนน่ะก็ไปเพิ่นก็ม่วนไปแบบน่ะ
รถไอบุตรเด้
ไปพร้อมกันเนาะ
สมมุติว่าเฮา
รถไอบุตรก็มี
สมมุติว่า เฮาขี่รถจักรไปมันก็ บ่เป็นขบวนปานใดหั้นนะเจ้าหน่อยบางคนไปจากแว่นั่นแว่นี่อันนั้นอันนี้มันยากหั้นนะ
เนาะ
เนาะแม่นบ่น้องอ้อย
รถใหญ่ก็แวะได้
แม่น
รถใหญ่ก็แว่ได้เออแว่หลายคนก็ใครแน่
<laughs>
อันนี้เทื่อขี่รถจักรฟับจักไปทางใดหั้นนะ ห้าหกโมงแลงยังมาบัดเดียวเนาะ
แม่น
ยังบ่ได้ไปทางนั้น
อืมยังบ่เคยไป เป็นไรช่วยบ่มาสองทิศสามทิศ ยังโสดคือเก่าบ่น้อง
ยังโสดแถมคิดฮอดอ้ายอีก
บ่ตะ
คิดฮอด เอฟ ซี
กินฮอด เอฟซีเนาะ
เออคิดฮอด เอฟ ซี
อื
คิดฮอด
ม
คิดฮอดชุมายนำเนาะ
กินฮอดทีมงานนำเนาะ
แม่น โดย
เพราะว่า
อืม
เคยมาดินมาทายมาหยอกได้พี่น้องเอ้ยคนเฮาก็คิดฮอดกันเป็นธรรมดา
ก็มาหากับบ่มาหาก็กินฮอดเนาะน้องเนาะ
แม่น
อืม เอฟ ซี ก็ถามหาหลายๆเพิ่นว่าให้มาถ่าย
เพิ่นก็นี่อยู่เพิ่นก็แชทเพิ่นคอมเมนต์อยู่
อืม ให้มาถ่ายคอมเมนต์ว่ามาถ่ายน้องอ้อยน้องจอยได้ว่าซั่นก็ทีมงานก็มานะพี่น้องเอ้ย
ชุมาไอ้ก็บอกเพิ่นแล้วว่าเวียนไปเวียนมานะให้เพิ่นคิดฮอดแล้วมาอีกนะมาตลอดตลอดแล้วก็ย้านเพิ่นบ่คิดฮอดเนาะน้องจอยเนาะ
โดย โดย
เฮิงๆมาเทื่อนึงประมาณสี่ห้ามื้อเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเป็นหยังคือ บ่เชื่อบ่ อืมแสดงว่าอ้าวน้องอ้อยไม่ใช่เหรอ
บ่ฮู้กัน
แสดงว่ายังโสดคือเก่าเนาะมาเทื่อใดก็ยังโสดอยู่
โสด
ยังโสดเหมือนเดิม
โสด
ปานใดสิได้แฟนได้ผัวเอา
บ่ฮู
ยังยังเดินบ่ได้สิเอา
้
อืม
บ่มีผู้มักเลย
บ่มีผู้มักอ๋อ
ในนี่ผู้ว่าบ่ได้มาดินมาซะสุจูวัยรุ่นนี่ยังเขาน่ะ
ผู้ว่าบ่ได้ขึ้นมาเล่นบ่อยู่เฮือนกลางคืน
มีแต่ว่า
เขามาแต่ว่าบ่อยากลมนะผิดกันนำผู้บ่าว
อ๋อ
มาเขาว่าว่าขี้ร้าย
แม่นบ่
แฮงเขาสิจับโทรศัพท์น้องนอนรับนี่นะแต่ว่าน้องตื่น
เออ
เขาเขายังเล่นโทรศัพท์เขายังเอาโทรศัพท์
โอ้
เขาจะไปเปลี่ยน
อืม
แล้วเขา
เฟซกันบ่จ๊ะ
บ่ฮู้
บ่แม่นใส่ผู้บ่าวน้องเขาจังจับ
โอ้ย
เว้นผู้เบาน้องน้องมีผู้เบา
อ๋อ
เขาขึ้นมาแล้วเขาจับโลด
เขาเขาขึ้นมาแล้วเขายังเอาโทรศัพท์เลยบ่
บางทีเขาก็อยากรัก
บ่แม่นเขาอยากลักบ่บัดน่ะ
แม่น แต่ว่าซุมน้องตื่นก่อน
แบบลักษณะคัน
อืม
น้องจับโทรศัพท์นะ
อืม
เออลักษณะเข้ามาแบบปุ๊บชุมน้องบ่ตื่นแล้วเขาหาได้จับนั่นจับนี่ไปเลยบ่
จังได๋ขึ้นมาบัดนั้นจังได๋บัดขึ้นมาหาลักอีกเด้อฮะ
อืม
แม่น
อืม
แต่ระมัดระวังอันนี้คือว่าแหละมันบ่มีประตูว่าบ่ไทยเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดนี่
แน่
แม่นหั้นมีประตูเนาะใครแน่เนาะ
อืม
อันนี้นะเขา
มันบ่มีประตูห้องนอน
ถ้ามีประตูใส่วงกบหรือว่าใส่ล็อกคักแน่
เปิดอ้ายมาเป็นประตูให้น้องแหน่
เพิ่นว่ายังบ่มีประตูเนาะ
อืม
คันมีประตูนี่เพิ่นใช้ล็อกก็โอ้ก็คือสิดีหน่อยหนึ่ง
ก็อย่างน้อยก็เขาขอเนาะ
แม่
เขาอยากเปิดบ่อยากเปิดก็อย่าก็ใครแต่นี่พอห่มมาก็เปิดไปก็เปิดอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาผ้าห่มเฮ็ดประตู
ถ้าเฮาบ่ยินก็เขาสิลักโทรศัพท์เลย
อืม
อืม
บ่แม่นผ้าห่มกาง
เออผ้ากางผ้า
ผ้ากั้ง
ผ้ากาง
นั่นนะ คันคือบอลเดินสมมุติว่าเขาร้อยกันได้นี่โอ้ย
เขาลอยแล้วตอนนอน
อันนี้ได้น้องจอยอันนี้ว่าเฮ็ดชุมน้องว่าอยู่นอนในเฮือนบ่ได้ซื่อๆเด้
เขานอนอยู่เฮือนได้
แม่น
จะลองแบบ
ยันเขาลอยแล้ว
แม่น
แบบในตัวเมืองแบบอันนี้นี่โอ้เซ็ตแบบนี้นะบ่ว่าแต่เครื่องแต่ของชุมน้องก็
เซ็ตไปนำ
สิเซ็ตคือกัน
เซ็ตโจรหั่นดอก
อันนี้ทางเฮ็ดเพิ่นเด้ว่าบ่ไทยต้องกันบ่ได้
แม่น
ประจุสติกวะ
แม่นแม่นต้องกันบ่ได้อีหลี
เออ
ถ้าว่าแบบว่าฮีดคอไปแล้วขึ้นไปแล้วคือเฮานี่ขึ้นไปนี่เฮ็ดเฮ็ดหยังก็ได้เด้อ
อืม ก็นอกจากเพิ่นนี่นะ
อืมคือเขาเจ้านี่เฮ็ดบ่เฮ็ดหยังบ่ได้
ก็ถือว่าได้มาดินมาหยอกเว้ากันข้างในจังคอยอันนี้เนาะ
แม่น
มันบ่มีประตูพี่น้องห้องสาวโสดส่วนหลายแต่ละบ้านบ่สู่มีเนาะแต่ละบ้านแต่เฮือน
คนอื่นนะ มี
มีบ่
มีเนาะ
คันเฮือนเฮือนดีๆงามๆแน่มีเนาะ
อ๋อ
แต่เพื่อนเฮาบ่งามมันก็เลยบ่มีบ่มีเงิน
บ่มีเงินใส่
บ่งามก็อย่า
เฮ็ดบ่แล้ว
บ่มีเงินใส่อันประตูเนาะเนาะ
โดย
บ่งามก็อย่าก็ว่าแต่คนงามก็พอ
อืม บาง บางทีมี เอฟ ซี บางทีมันอยากใส่ให้เนาะบางทีเนาะให้น้องอ้อยน้องจอยบางที
ก็บ่ได้หลายบ่ไทยเนาะ
แม่น
มีแต่บ้านใส่วงกบบ่เขาเอิ้น
ประมาณ สองพัน ก็ได้แล้วเนาะ
อืม สองพัน สามพัน ก็สิได้แหละ
ก็สิได้แหละประตูเพิ่นบ่มี
อาจกึบกับบ่ว่าเขาสิปีนขึ้นทางปล่องอีก
บ่ฮู้นำ
คือสิบ่ปีนเนาะมันสูงเด้
แม่นมันก็ปีนบ่ได้
อืมถ้าปีนก็ถือว่าอันนี้
ถ้าปิดนะเธอหัว
คันคันปีนขึ้นนี่หายเด้อเนาะปีนเนาะ
เออ
แม่น
แม่นบ่
แสดงว่าเขาบ่ให้ปีนเนาะ
แม่น
ปีนบ่ได้บ่คันปีนผู้บ่าวปีนมีมีบ่บางครั้งมีบ่
บ่เคย
บ่บ่เคยมี
อืมคันคันสมมุติว่าผู้บ่าวปีนนี่ผิดบ่น้องผิดบ่
แม่น
ผิดบ่หรือว่าบ่ผิด
ผิดผิดแบบใดก่อนเขาปีนเขาปีนขึ้นเขาเลยนะ
ผิดบ่ผิดฮีตบ่
อืม
อืม
แต่เขาสิหายเนาะ
โดย
ก็ถือว่าคันว่ามีประตูก็ถือสิโอเคพี่น้องเอ้ยถ้าว่า เอฟ ซี ตัวยงเพิ่นแท้ๆเพิ่นเบิ่งคลิปนี้เนาะเพิ่นบางเทื่อเพิ่น
แม่นๆ
อันนี้บ่จักอาก็บ่จักนำเพิ่นก็มีแต่ล่มเว้ากับน้องเองพี่น้องเอ้ยก็เป็นตาอยากได้ให้น้องอยู่เนาะเว้าไทยเนาะเพราะว่าผู้สาวหั้นนะคันว่าได้ครอบได้ครัวแล้วก็บ่สร้างว่า
แม่น อยาก เพิ่นมีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าเฮ็ดซื้อให้ก็โอ้คือสิดีอยู่พี่น้องเอ้ย
มันสิปลอดภัยขึ้นเติมเว้าบ่ได้แล้วขนาดทนายห้อยมันมาเมาเนี่ยมันเข้าเลยโคมเลยเฮ็ดแนวใด
ขึ้นเลยก็บ่ได้แล้วเนาะ ซื้อน้องไปตักน้ำน่ะไกลบ่น้อง
ไกล
อืม
จักบอลใช้ได้บาน
ทางเบิดแถวนี้นะมีแต่บ่อนเดียวนั่นแหละ
เออบอลตัวไปชุดก่อนนะ
อ้าวไปเบิดบ้านนี่กินอยู่หั่นบ่
โดย บ่บ้านไกลไผสิกินเบิดอยู่หั้น
ถ้าหันนะ
อ๋อ
บ้านไกล
เฉพาะแต่เขตแถวนี้เนาะ
เขตนี้เนาะ
แม่น
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าลำบากในชีวิตของชาวบ้านป่าเนาะบ่าวไทยเนาะ
อยู่ในเขตชนบทนี่
เป็นหยังซุมน้อง
จะยากหน่อยหนึ่ง
ซุมน้องบ่ซื้อน้ำเข้ามาขายนี่
น้องบ่มีเงินอ้ายเอ้ย
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อ
สิใส่น้ำมันกะขายปลา
เอ
เอ่อสิใส่น้ำมันก็ยังบ่มีเลยเนาะ
อ พอสมพ่อว่าได้ยินนี่แม่เพิ่นว่าน้ำมันรถบ่มีแต่ไปขายปลาลักปลาพอไปขายว่าพี่น้องเอ้ย
เอ้า
บ่นะ
แม่นบ่
พ่อให้ไปขาย
เพราะว่า เพราะว่าบ่มีเงินเนาะ
อืมทางพอเพิ่นไปหาปลามาก็ให้ลูกไป
โดย
ได้ปลาก็ไปขายเพราะว่าน้องบ่ได้กินเนาะขายเบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่า
ขาย อืม
อยากได้เงินอ่าซื้อน้ำมันรถแล้วก็ซื้อบัตรซื้อเบอร์หั่นล่ะพี่น้อง
ซื้อข้าวแป้งน้ำแรงเนาะ
เรื่อง เรื่องปกติของสาวโสดพี่น้อง
อืมพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เงินเพราะว่าคันสิไปรับจ้างก็บ่มีเวลาพี่น้องเขาบ่ได้จ้างแน่บ่หรือจั่งใดบ่
เขาจ้าง
จ้างแต่บ่มีเวลาไป
เฮ็ดเวียกตัวเอง
แม่น
ยังสวนตัวเองเนาะ
อ๋อ
โดย
นั่นแหละหลายสวนบ่หาคนซอย
บ่มี
มีไผอยากมาซอยอืม
มีแต่บางทีให้ เอฟ ซี เพิ่นละซื้อน้ำมันเนาะให้เพิ่นช่วยเนาะ
โดย
บางทีเพิ่นมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เนาะบ่ไกลให้น้องเข้าไปเล่นอยู่ในเมืองบ่เนาะก็
แม่นๆ บ่ช่างว่าเนาะเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย
อ่า แม่นสามารถ สามารถอ่าช่วยน้องได้เนาะพี่น้องเนาะก็ลมกับน้องทักลมกับน้องก็ได้พี่น้อง
ทีมงานคันว่าทีมงานเราช่วยได้ก็เป็นสถานที่ซื่อเนาะ
แม่นแม่นสถานที่นี่เข้าไปเล่นอยู่เมืองก็มีแต่เข้าอยู่ในเฮือนซานเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืมบ่เป็นหยังแต่ว่า
แต่เรื่องเงินครับนี่เฮาก็เนาะทีมงานเฮาก็บ่มีเนาะ
ก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
โอ้แต่ยาวเลยสิบเจ็ดนาที
ฮะ
เอ้า
ยาวบ่เจ้าชิน้องกินข้าวมื้อกินข้าวยังน้อง
กินลาบปลากับเห็ด
ลาบปลาเฮ็ดหยังเลยฮะเฮ็ดบวกคิดว่าเฮ็ดแนวอื่นซะเนาะ
หน่อไม้
หน่อไม้อ๋อ
อ่าบ้านเพชรจุอ่ะ
เฮ็ดเออเฮ็ดปวกแล้วช่วยลองไปหาบ่
แม่แม่ไปแม่ไปให้แล้วก็เห็น
ชุมน้องมักบ่เฮ็ดน่ะเออเฮ็ดน่ะ
อ๋อ
น้องมัก
น้องมักอืมเฮ็ดหยังเฮ็ดตาบบ่เฮ็ดหยัง
มักเนาะเออ
เห็ดปวก
เฮ็ด
ซ้ำไหน
ใหญ่บ่
ได้บ่สัมภามือ
บ่ฮอด
คือว่าซ้ำนี่ซ้ำนี่บ่เฮ็ดนะ
ซ้ำจักนิ้ว
บ่ดอก
สามนิ้ว
ซ้ำได้น้อง
เออ
สำนี
โอ้ใหญ่นะเนาะเฮ็ดปวกมันน่ะโอ้
เป็นอาหารแสบแพงนะเขาขายอยู่เมืองไหน
แม่น
อยู่แถวตัวเมืองใหญ่บ่แม่นสองสามแสนบ่มามาบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
โลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮ็ดปวกนี่มันแซ่บนะครับเพราะว่าเขาเจ้า
เป็นเฮ็ดที่ว่าแซ่บสำหรับคนมักหั้นแหละ
แม่น
คือคือซุมหมู่เฮาจะข่อยก็พอดีกินกินก็ได้บ่กินก็ได้เนาะ
คือคือบ่ไกลผู้บ่ผู้บ่มักเฮ็ดนี่ก็มันบ่ซื้อแล้วคือ
อืม
บ่มักหวะ
บ่าวผู้ไทยผู้มักบ่าวผู้ไทยมักเฮ็ด
ก็มักอยู่
เออมักเรื่อง
มักเป็นบางครั้งคราวซื่อๆ
มักแบบเฮ็ดธรรมดานะเพิ่น
อ๋อ
แม่นๆ
อันน่ะคืออยู่ในเฮือนชิน้องนี่คือข้าวนี่ก็ยัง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 ซื้อกินบ่น้อง
ซื้อ
ยังยังยังซื้อเนาะ
โดยเพราะว่าบ่
มันบ่พอ
เราบ่ได้ซื้อดอกแบบว่าเรายืมเอาตอนนี้นะบ่มีเงิน
อ๋ออยากซื้อตอนนี้แฮมบ่มี
แม่นทั้งหมดก็หกล้านน้อง
ไปยืม
ยืมเขา
อ๋อยืมข้าวฮะ
อยู่ในตลาดหันเวียด
อ๋อแบบติดข้าวเขาบ่ติดติด
เออ
แม่น
หนี้ข้าว
คันทางเพิ่นมายืมทางซุมเฮาเอิ้นว่าติดหนี้เนาะ
ติดหนี้ ติดหนี้อยู่ทางห้านบ่
แสดงว่ามันให้มันให้ติดอยู่เนาะ
โดย โดย
อยู่หันเวียดนี่บ่เนาะ
ทั้งหมดก็หกล้านหกแสนยี่สิบสามพัน
โอ
อ๋อ้
พี่น้องเอ้ย
หกละ
คน
หกล้านหกแสนสามพันบ่
โดย
จักสอบแล้วมาน่ะ
สะตอนนี้นะเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
แสดงว่าเบิดยามใดมันให้ไปเอาประมาณจักเดือนจังไปให้มันอิงตามมีเงินบ่
อืม ไปไปส่งให้เวียดนะ
โดย ต้องสิต้องโอ้โยได้บ่
ถ้าถ้าคนมันพุ่นละ
โดย
ปอต
ถ้าเมื่อใดมีก็
กระส่งเนาะ
ส่ง
อื
มื้อใดบ่มีก็ท่ากลมันบ่หรือว่าขายอันใดอันหนึ่งเนาะ
ม
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยราคามันก็บ่แพงอีกปี
น้องๆเพิ่นว่า แบบข้าวก็ไปติดเนาะที่นี่กินพี่น้องเพราะว่าข้าว สิซื้อก็จ่ายสดก็บ่มีเงินเนาะน้องเนาะ
แม่น
อืมถ้าขายมันปีหน้าพุ่นละเดือนเก้าปีนี้แหละพี่น้องแต่ว่าเดือนเก้า
จักหน่อยนี่แหละแต่ว่าราคามันก็
แม่นๆคือว่าลงเนาะ
บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม
บอกอีเออชาไข่ตับยอง
พี่น้องเว้ย
เป็นจะ
บ่ราคามันลงแน่นี่ราคาค่าแก่ค่ารองก็ลงคือกันบ่
บ่
ค่าดองพี่น้องก็ลงคือกันบ่น้อง
ลงบ่ลง
ลดลดลดให้อยู่บ่ เอฟ ซี สมมุติว่า เอฟ ซี มัน
บ่หลุด
บ่ลดเอา
ลดอยู่แล้วว่ามันบ่แพงเด้
ลดสี่สิบ
เอ
ลดสี่สิบเนาะ
อ
อ๋อ
ลดลงอิงตามเว้ากันเนาะ
โดย
กะเรื่อง
ถ้าถูกใจน่ะบ่เกี่ยวเรื่องค่าดองดอก
ค่า บ่
อืมแม่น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 บ่ใช่
เรื่องค่าแก้วค่าดอกแม่นกันว่าต้องร่วมกันเนาะต้องร่วมกันว่าคันถูกใจก็เพิ่นสิลดเองดอกตอนนั้นพี่น้อง
เห็นว่าส่วนหลายแหละคันว่าบ่าวสาวถูกใจกันแหละเขาฮุบกันเมื่อแล้วเด้
ไปอยู่นำกัน
แม่น
เนาะ
โลดเนาะ
โดย
มาแล้วก็เว้าน้ำหลังอีกค่าแก้ค่ารองพี่น้องเอ้ย
อ๋อ บ่เรื่องถูกใจเนาะเฮาสองคนนี่ก็บ่มีบ่ถูกใจบ่เนาะเพิ่นไปอยู่นำโลดเนาะ
นั่นแน่จังว่าโอ้
ยากยากพี่น้องเว้ยแต่ว่านั่นแหละเขาว่าเรื่องสินค้านี่แพงแพงแต่ว่าเรื่องค่าดองนี่บ่บ่ได้ลดเด้อพี่น้องเว้ยเอาซ้ำเก่าน้องอ้อยว่าลดให้แต่สี่สิบพุ่นน่ะตะกี้ห้าสิบลดให้สี่สิบป้าก็สมควรนะพี่น้องเว้ยลดตั้งแต่สิบล้านพุ่นเพิ่นลดให้อ่ะพี่น้องคลิปนี้ครับมาทักทายเยี่ยมยามน้องเนาะเพราะว่าดนละทีมงานก็บ่ได้มาพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึงบ่ได้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาทักทายแล้วก็ลมกับน้องนี่ล่ะพี่น้องน้องเพิ่นว่ายังโสดคือเก่าพี่น้องยังโสดคือเก่าขาดองคือเก่าพี่น้องกาคลิปนี้บ่าวผู้ไทยก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องถามแล้วก็ลมกับน้องก็ดนมาแล้วพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวผู้ไทยก็สิได้อำลาพระจากก่อนพี่น้องเว้ยเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย